สวัสดีครับก็พบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องเว็บทีเด็ดบอลครับกับบทวิเคราะห์คู่บอลที่น่าสนใจครับวันนี้ก็อยู่ในวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ครับวันนี้ก็มีฟุตบอลมาให้ลุ้นกันอีก 3 คู่ที่น่าสนใจครับเอาละครับเราก็ไปดูที่คู่แรกกันเลยนะครับก็เป็นคู่ระหว่างอตาลันต้าครับเจอกับทางด้านกายาลีครับก็เป็นฟุตบอลกันโซซีเรียอานะครับส่วนฟอร์มเกมของทางเจ้าบ้านอตาลันต้าครับก็เสมอ3ชนะ2แล้วก็แพ้1ครับส่วนทางด้านกายาลี6นัดล่าสุดครับก็ชนะ2แพ้3เสมอ1ครับนะครับเปิดมาวันนี้ครับเป็นทางด้านอตาลันต้าครับต่อลูกครึ่งควบ2ครับถึงต่อแพงหน่อยครับแต่ก็น่าต่อครับเพราะว่าอตาลันต้าก็เล่นในบ้านก็ค่อนข้างดีครับบวกกับกายาลีครับถึงแม้จะมีผลงานเริ่มเล่นดีขึ้นมาบ้างครับเริ่มเล่นดีขึ้นมาบ้างครับแต่เวลายามออกนอกบ้านของพวกเขาก็ค่อนข้างมีปัญหาครับแล้วก็แนวรับก็ค่อนข้างเสียประตูง่ายอย่างเห็นได้ชัดครับวันนี้มาเยือนอตาลันต้าครับก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากครับอตาลันต้าครับเล่นในบ้านก็ถือว่ามีเกมรุกที่ดุดันครับส่วนสถิติที่เจอกันครับ5เกมหลังสุดครับก็เป็นทางด้านอาตาลันต้าครับชนะมาได้ทั้งหมดครับวันนี้ก็ให้ซื้อใจทางเจ้าบ้านไปเลยครับอตาลันต้าครับไม่มีแพ้แน่นอนครับ2ลูกขึ้นไปน่าจะมีครับสำหรับคู่นี้ครับแล้วก็ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับก็เป็นฟุตบอล FA ครับอังกฤษครับก็เป็นคู่ระหว่างทางด้านลิเวอร์พูลครับเจอกับทางด้านคาร์ดิฟครับส่วนสถิติที่เจอกันครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์ครับก็เอาชนะมาได้ทั้งหมดครับส่วนฟอร์ม6เกมล่าสุดของทางด้านลิเวอร์พูลครับก็ชนะ4เสมอ2ครับแล้วก็ทางด้านคาร์ดิฟครับ6เกมล่าสุดก็เสมอ2แพ้3ชนะ1ครับต้องบอกว่าคาร์ดิฟในผลงานถือว่าน่าเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าผลงานในลีกตอนนี้ก็ต้องอยู่โซนท้ายตารางครับแล้วครับวันนี้ลิเวอร์เล่นในบ้านครับคิดว่าครับกลุ่มกำลังแข็งแกร่งกว่าครับทั้งในลีกและบอลถ้วยครับแต่ชนะมา3เกมติดต่อครับถึงราคาจะต่อแพงหน่อยครับแต่ยังไงก็ต้องต่อทางด้านลิเวอร์แน่นอนครับเพราะว่าเหนือกว่าทางด้านคาร์ดิฟอย่างชัดเจนครับคู่นี้ก็ให้อยู่ทางด้านลิเวอร์พูลไปเลยนะครับสำหรับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับแล้วก็ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายครับก็เป็นฟุตบอลสกอตแลนด์ครับก็เป็นคู่ระหว่างมาเธอร์เวลครับรับมือทางด้านเซลติกครับส่วนฟอร์ม6เกมของทางด้านเจ้าบ้านครับก็ชนะ1เสมอ3แพ้2ครับส่วนทางด้านเซลติกครับต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับชนะ5เสมอ1ครับ6เกมล่าสุดของพวกเขาครับส่วนสถิติที่เจอกันครับ10เกมหลังสุดครับก็เป็นทางด้านเซลติกครับเอาชนะมาได้ทั้งหมดครับแล้วก็เป็นสกอร์ที่ก็ค่อนข้างขาดเช่นเคยนะครับเอาละครับวันนี้เปิดมาที่ทางด้านเซลติกต่อลูกครึ่งครับก็ถือว่าไม่น่าจะดูแล้วไม่น่าจะเป็นงานยากสักเท่าไหร่ครับ2ลูกน่าจะมีแน่นอนครับไม่ว่าทั้งกลุ่มกำลังและก็ชื่อชั้นนักเตะยังไงก็ดูเก่งๆกว่าเจ้าบ้านแน่นอนครับบวกกับเจ้าบ้านช่วงหลังๆนี้ก็ฟอร์มเริ่มไม่ดีสักเท่าไหร่ครับคู่นี้ก็ให้ต่อไปทางด้านเซลติกได้เลยครับสำหรับคู่นี้ครับก็จบกันไปครับสำหรับ3คู่ในวันนี้ที่น่าสนใจครับก็มีต่ออตาลันต้าแล้วก็ต่อลิเวอร์พูลแล้วก็ต่อด้วยเซลติกนะครับ3ทีมนี้ถือว่าเป็นบอลต่อก็ ค่อนข้างต่อแพงเลยทีเดียวครับแต่ยังไงก็น่าจะเอาตัวรอดได้แน่นอนครับมองจากภาพรวมยังไงแล้วก็มองจากภาพรวมแล้วยังไงก็ถือว่าน่าจะผ่านไปได้แน่นอนครับสำหรับ3คู่นี้ครับเอาละครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ3คู่นี้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe รูดกระดิ่งใบมะกรูดมะนาวแล้วก็กดไม้หมดนะครับเอาละครับแล้วเจอกับผมกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ